ดวงประจำสัปดาห์วันที่ 24 ถึง 30 เมษายน 2566 ของคุณจะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เท่านั้นนะนี่คือคำทำนายของคุณสับสดๆไปด้วยกันเลยนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยมาดูกันค่ะว่าสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆนะ แล้วก็อะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว้าว ต้องบอกเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แห่งความยิ่งใหญ่ของคุณค่ะ นะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีลูกหลานบริวารลูกน้องที่ดีส่งเสริมคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีดูเหมือนคุณมีดวงเป็นเจ้าคนนายคนจะมีคนมาติดสอยห้อยตามมีคนคอยรับใช้มีคนเป็นบริวารนะมีคนมาคอยสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขสุขกายสบายใจนะมีโอกาสที่ชีวิตจะสบายขึ้นนะในเรื่องของการงานก่อนนะใครที่หางานอยู่ต้องบอกว่าโอกาสที่จะได้งานมีนะคะเพียงแต่ระยะแรกคุณอาจจะต้องพิสูจน์ตัวหน่อยแต่เมื่อคุณพิสูจน์ตัวได้ระยะหนึ่งแล้วต้องบอกเลยคุณจะเฉิดฉายโดดเด่นและเป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคนค่ะส่วนใครที่ทำงานอยู่แล้วงานเยอะงานหนักหน่อยช่วงนี้นะแต่ต้องบอกเลยมีบริวารดีคอยช่วยเหลือนะมีโอกาสที่คุณจะมีบริวารดีคอยช่วยเหลือด้วยนะคะอาจจะต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนเนาะทำให้เป็นตัวอย่างก่อนหลังจากนั้นบริวารจะนับถือเชื่อถือคุณแล้วก็สนับสนุน support การงานของคุณเป็นอย่างดีแล้วจะผลักดันทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้าเติบโตมั่นคงนะเมื่อคุณทำงานเต็มที่แบบนี้แล้วต้องบอกเลยการเงินจะค่อยๆดีขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะใครที่รู้สึกเหนื่อยล้าในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่าการเงินจะดีขึ้นแล้วในสัปดาห์นี้ดีขึ้นตามลำดับทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยนะคะในเรื่องของความรักช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินกันซะมากกว่าเพราะฉะนั้นหาเวลาเติมความหวานให้กันหน่อยก็ดีสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินกันซะเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาของการกอบโกยสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตก็ได้เห็นไหม โอกาสในเรื่องของการเงินการทองจะมาแบบมั่งคั่งนะใครนะที่หวังในเรื่องของการเงินมีโอกาสได้เงินนะใครหวังเรื่องทองมีโอกาสได้ทองใครที่ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือมันเหมือนกับว่าตัวคุณจะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือหรือว่าเป็นไปได้เหลือเกินว่าตัวคุณจะมีดวงที่มีคนคอยสนับสนุนนะมีดวงที่เป็นที่รักที่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่มีคนคอย support ช่วยเหลือสนับสนุนให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าเติบโตและผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้เป็นอย่างดีสุดท้ายค่ะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยบุญกุศลที่คุณสร้างมาจะทำให้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ติดขัดอะไรต้องบอกเลยผ่านได้แน่นอนสัปดาห์นี้ยินดีด้วยนะ